vivo 27ค่ะยังไงคะตัวนี้
ครับ vivo V27 5G นะครับผมก็เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของ vivo เลยนะครับผมที่มีจุดเด่นเนี่ยคือตัวขอโชว์นิดนึงก็คือมีจุดเด่นเนี่ยก็คือเป็นดีไซน์ของเขานะครับก็จะมีเป็นสีเขียวหยกนะครับแล้วก็เป็นลายหินอ่อนด้วยนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชัน Aura Light นะครับที่เป็นรุ่นใหม่สุดเลยครับ
จุดเด่นมันอยู่ที่ Aura Portrait
ใช่ Aura Portrait
Aura Portrait ถ่ายมาสวยมากจริงเหรอวิน
สวยมากครับเพราะว่าคือปกติเนี่ยมันจะเป็นแฟลชธรรมดาอย่างที่เราเคยเห็นกันเนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือน ring light
อ่า
ก็คือเป็นแฟลชวงกลมนะครับทำให้แสงเนี่ยมันทั่วถึงมากกว่าในช่วงกลางคืนครับผม
อ่าฮะ
ปกติเราเป็นคนสายถ่ายรูปอยู่แล้วปะ
จะเออ
ใช่เราเป็นสายถ่ายรูปอยู่แล้วครับแน่นอนเลยครับแล้วคือปกติเราแบบปกติต้องถ่ายแต่ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเราถ่ายอันเนี้ยมันทำให้เราสามารถถ่ายตอนกลางคืนออกมาสวยงามได้ด้วยเหมือนกันครับผม
อ่า
ตอบโจทย์เราเลยเนาะ
เนี่ย
ตอบโจทย์มากครับ
มันมีฟังก์ชันพิเศษอื่นอีกไหมสำหรับการตอบโจทย์การใช้ไลฟ์สไตล์
ผมว่าความลื่นไหลของมันด้วยเพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยคือจะมีความลื่นแบบไม่มีสะดุดเลยเวลาเราดูวิดีโอหรือว่าเราเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถใช้งานได้อย่างไหลลื่นเลย
ความละเอียดของหน้าจอก็ไม่ธรรมดา
แน่นอนครับผมมันหน้าจอมากับหน้าจอที่ชัดขึ้นคมชัดขึ้นครับ
อ่าฮะ อืม
ฝาก
อ่ะฝากเลยค่ะ
ให้วินฝาก
ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมหรือว่ากำลังมองหามือถือใหม่นะครับก็ให้ vivo V27 5G เป็นตัวเลือกของคุณนะครับ
outing อ่ะเพิ่งกลับมาจาก outing กัน
เป็นไงบ้างคะวินปี
ครับผม
เป็นไงบ้างเล่าบรรยากาศหน่อยวิน
นี้
ทริป
สนุกครับสนุกมากๆ
นี้
เออ
คือจริงๆเราไม่ได้ไป outing มา2ปีแล้วเพราะว่าโควิดครับผมแต่ว่าพอนี้เหมือนทุกคนเขาเรียกว่าอดอั้น
อัดอั้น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 
<laughs> อ๋ออัดอั้นเอาอีกแล้ว เอออัดอั้น
เออเออ
อัดอั้นครับผมแล้วก็ได้มาเต็มที่สนุกกันครับผม
อ่าฮะ
ทุกคนจัดเต็มมากเลยวิน
บรรยากาศเออ
ใช่แบบ costume เองอะไรเนี่ยมีการแบบแข่งประกวดชุดก็
เออ เห็นแล้วเป็นไงบ้าง
อ่า
รู้สึกดีครับสนุกสนุกมากๆเลยครับและ enjoy
คู่เราใช้มาในทีมไหน
อะไรครับ
เหมือนเรามาแบบ
คู่เรามาในทีมไหน
ธีม
ย้อนๆนิดนึง
ย้อนยุค
อย่ากลับไปหาสารวัตรเหรอกลับพาวเหรอ
ใช่ <laughs> คือมันไม่ได้นานมากแต่มันเป็นตำนาน
อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเราเอาชุดนี้แหละเออ
อ่า
เรียกว่าแข่งกันจัดเต็มเลยไหมคะ
อะไรนะ
เรียกว่าแข่งกันจัดเต็มเลยไหมคะ
ตอนที่ชุดใช่ไหมครับโอ้ทุกคนแบบเต็มที่มากจัดเต็มยิ่งใหญ่มากอย่างพี่เจนนี่ก็เอาจักรยานมาจากกรุงเทพเลยครับผม
เออ
สำหรับวินว่าคู่ไหนแบบ เล่นใหญ่สุดในบ้าน
โหจริงๆชอบหลายคนเลยนะอย่าง
ทำไม
พี่บอยก็แต่งเป็นนางงามอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี มีพี่อีกคนนึงแต่งเป็นพี่ลูกเกดในปกใช่ไหมเป็นปกสมัย Image สมัยก่อนครับเรียกว่าทุกคนแบบจัดเต็มแล้วก็เต็มที่มากเราเหมือนเบามากๆไปเลยครับผม
น้องๆในค่ายเหมือนจับปูใส่กระด้งไหม น้องๆทำไมในค่าย
<laughs> ก็สนุกดีครับสนุกดีครับเขาก็เข้ามาชวนคุยกันเล่นกันปกติครับ
เพราะหาโอกาสยากเนาะที่จะรวมตัวกันอย่างนี้เนาะ
อืม ใช่ใช่ผมว่ายากมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ทุกคนในแกรมมี่น่าจะรอคอยครับผม
ใครแสบสุดอะฮะในกลุ่ม
ใน
ตัวขี้แกล้งชอบแกล้งอะไรเงี้ย
กลุ่ม ชอบแกล้ง
ชอบอำอะไรเงี้ย
ชอบอำเหรอครับ อืม
<chuckles>
คิดหนักขนาดนั้นเลย
เออเออคิดมาเลย
หลายคนหรือ
<laughs>
ทุกคนทุกคนเป็นหมดเลยหรือยัง
ว่าเลือกไม่ถูก
แสบทุกคน
ไง
ก็หลายคนนะทุกคนก็แบบมีความแสบในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยเออ
เออแต่หมด อ่า แล้วของเราเป็นยังไง
ครับ ครับของผมก็ผมอยู่นิ่งๆครับ
เอาจริงอ่ะ
ผมรักสงบ
โอ้โห <laughs> อ่ะของฝัน
<laughs>
แล้วถ้าถามของขวัญแหวนที่
เออ
ครับ
ไปซื้อให้หน่อยค่ะ
ที่ใบให้ซื้อให้
ใช่แหวนก็จริงๆอย่างที่บอกไปคือเขาให้เราหลายอย่างนะครับเขาให้มาเป็นคือตอนนั้นเราไปญี่ปุ่นด้วยกันแล้วเราก็ไปช้อปปิ้งด้วยกันแล้วเราเข้าไปที่
อ่า
shop หนึ่งแล้วทีนี้ผมก็กำลังเลือกของผมอยู่ว่าผมแบบอยากมาร้านนี้มากอะไรเงี้ยก็เลยพาเขามาด้วยอะไรเงี้ยแล้วปรากฏเข้าไปเขาก็เห็นแบบผมชอบมากแบบได้นู่นได้นี่เขาเลยอ่ะพี่ให้ budget เท่านี้อยากได้อะไรเลือกเลย
อ่า โอ้
โอ้เราก็แบบโอเค
มาด้วย พอไหมคะพอไหมคะ
ไม่ปฏิเสธเลยเนาะ
ฮะ ไม่ปฏิเสธเลย
พอไหม
อันนี้คือเขารู้อยู่แล้วเราอยากได้แหวนเราอยากจะซื้อแหวน
ไม่คือเขาอะถามผมก่อนว่าผมอยากได้อะไรเพราะตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าแบบอยากได้อะไรที่มัน ไม่แพงเกินไป
อ่าก็
เราก็เลยยังไม่รู้เราก็เลยเก็บไว้ก่อนแต่ว่าพอไปถึงที่ร้านเนี้ยมันสามารถซื้อได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบได้จังหวะพอดีซื้อให้เรา
เป็นถูกใจ อ่า อ่า จริงๆ จริงๆ accessory มันมีหลายๆรูปอย่างที่จะมาซื้อได้แต่ทำไมเราเลือกเป็นแหวน
ครับอืม อ๋อได้ยินละ <laughs> ไม่คือผมอะอยากได้แหวนมานานแล้วอยากได้แหวนที่มันเป็นเพชร
ทำไมเอ่ย
อ่า
แบบรอบๆอะมานานแล้วแล้วก็ประจวบกับที่เราเห็นที่นั่นพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบใช่เลยได้เลย จัดเลย
พอจิ้มปุ๊บก็คือฝั่งนู้น say yes เลย
เซฮะหมายถึงว่า say yes ที่ซื้อให้ครับผม
ได้เลย ซื้อให้ไง
มันถูกใจเพราะมันมีเพชรเหรอวินมันมีเพชรล้อมรอบเหรอยังไง
มันถูกใจที่เขาซื้อให้ด้วย
อ่า
อ่า แล้วก็ถูกใจที่มีเพชรอย่างที่บอกแหละคืออยากได้แบบอันที่เป็นเพชรมานานแล้ว
อ่า พอเจ้าของเขาเห็นแบบว่าเอ้ยเราเลือกรูปแบบนี้เขาว่าไงบ้างเขามีคอมเมนต์มาไหม
เขาก็ไม่คอมเมนต์เขาก็ให้เราเลือกตามที่เราชอบเลยครับเออใช่
แล้วเราใช้เต็มวงเงินเลยไหมคะที่เขาให้
เกินนิดหน่อย
<laughs> ส่วนเกินยังไง
เกินจ่ายเองเหรอคะ
เออส่ว
<laughs> ส่วน
วิน
นเกินใจ
เกินจ่ายเอง
อ่า
มีอะไรบ้างที่เขาบอกให้หลายอย่างนอกจากแหวนยังมี
ก็คือมีสร้อยหลายเส้นเลยแหละครับแล้วก็มีพวกเสื้อผ้าด้วยใช่คือ เราไปร้านแรกใช่ไหมครับที่เราไปได้แหวนได้พวกอ c เซสซอรี่มา budget มันยังเหลือไง
อ่า
ผมก็เลยลากพี่เขาไปอีกร้านหนึง
อ่า
อ๋ออีกสักหน่อย
<laughs> เออร้านเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
เลือกเป็นนะเนี่ย
แล้วเออ
<laughs>
เราให้อะไรเขาคืนบ้างเออ
ใช้เงินเป็น
อะไรนะ
แล้วเรามีของขวัญอะไรให้เขาบ้าง
ของขวัญให้เขาเหรอครับ
ทริปเนี้ยทริปเนี้ยมีแบบเอ้ย้
โอ ยมีเลี้ยงราเมงไป
อ่า
เลี้ยงราเมงไป
คุ้มค่า
เรียกว่าได้ช้าแต่ได้นะ
เออ
<laughs> เออ
เนาะปีนี้
เออ
ใช่เพราะว่าคือเขาก็ถามผมมาตลอดอยู่แล้วว่าแบบอยากได้อะไรอยากได้อะไรเราก็ยังคิดไม่ออกสักทีแบบ ก็เลยรอจังหวะนี้มันพอดี
อยากขอบคุณความใจป๋าของเขาไหมคะ
ครับก็ขอบคุณมากๆครับผมปีหน้าจะเป็นอะไรก็
ไอดี
<laughs>
แบบว่าเดี๋ยวต้องไปของ
<laughs>
นึกของปีหน้าแล้วนะ
เขาก่อน
นึกรอแล้วนึกรอแล้ว
เออ
ว่าวิน
มันต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกปีไหมลูก
อะไรนะฮะ
มันต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกปีไหมปีหน้า
โอ
ยัง้
ย
รอไม่รู้จริง
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าข้อมือก็ยังว่า <laughs> ล้อเล่น <laughs> มาอีกแล้ว
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ <laughs> ไม่ครับอะไรก็ได้ครับจริงๆอะไรก็ได้เลยครับผม
เรื่องงานดิ
อีกเรื่องหนึ่งพอลงรูปคู่แล้วก็ไทม์ไลน์แตกแตน
ไม่เมื่อกี้
อะไรครับ
ไปอาบน้ำมาเหรอ
ใช่ครับเช็ดตัวเลย
เอา moment รูปคู่
โมเมนต์รูปคู่ไม่ได้ลงนานแล้ว
ครับ
เออ
เนาะ
รูปคู่
เออไม่ได้ลงกันนานแล้ว
ครับผมผมว่าเป็นรูปคู่ที่หาดูได้ยาก
เออ
มากๆไม่คือผมเล่าเหตุการณ์ว่าผมนั่งถ่ายรูปอยู่คนเดียว
เพราะมันหาดูได้ยากเพราะว่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยู่ๆก็เดินเข้ามาแล้วก็แบบถ่ายด้วยแล้วก็เดินมาเหมือนที่เห็นในรูปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แป๊บเดียวก็เดินออกก็แกล้งกันเล่นๆเลย
เออ อ่าฮะ เฟรมเราสวยไงตรงนั้นน่ะเออ
ใช่
เออเออ
<laughs> แล้วก็มีคน snap ทันพอดีด้วยก็เลยแบบเออเอามาลงดีกว่า
อ่า เออ
วินก็รู้ใช่ไหมว่าเป็นของที่หายากมาก
อะไรฮะ
มันเป็นของที่หายากมาก
รูปคู่เป็น rare item
ใช่เป็น rare item เป็น
เอารูป คู่เป็นอะไรแทบ
rare item
นานๆทีจะได้เห็นเนาะ
ใช่นานๆทีมันถึงแบบมีความสำคัญไงครับใช่
เออ
มันมีเหตุผลของการที่ไม่ค่อยมีอยู่
ครับผมใช่มัน
เพื่อให้มัน
มีคุณค่า
อ่
เออ
ใช่
เพื่อให้มัน
า
rare item
<laughs>
เออ
สองคนเลย
อ่ะ
อ่ะกับ
แฟนมีต
กิจกรรม fan meet
ครับ
F4 เมื่อกี้คือเสร็จหมดแล้วใช่ไหมลูก
F4 แล้ว
ใช่ครับจริงๆคืนนี้ก็จะบินแล้วครับผมไปเกาหลีครับก็จะเป็นประเทศสุดท้ายของ F4 นะ
อ่าฮะ อ่
อ่า
ครับผมก็เรียกว่าปิดเอเชียทัวร์
า อ่าฮ
อ่า
นะครับผม
ะอืม
หลังจากจบกิจกรรมของ F4 แล้วจะมีอะไรต่อมันจะมีของคู่ของเราใช่ไหม
ก็จะมีคู่ครับมี
อ่าฮะ
ค่ะ
Side by Side ครับที่
อ่า
อ่าฮะ
จะไปทัวร์เริ่มที่ญี่ปุ่นก่อนเลย
อ่าฮะ
อ่าเอเชียเหมือน
ครับผม
เอเชีย
กัน
เอเชียเหมือนกันใช่
เหมือนกันกี่ประเทศอะทั่วเอเชียเลยเหรอ
เท่าที่ได้ยินมา10ประเทศใช่แต่เหมือนว่าจะมีนอกเหนือเอเชียด้วยครับผมต้องรอติดตามกัน
อ่า อ่าฮะ
เออ
อืมแล้วถ้าจบหมดทุกสิ่งอย่างแล้วจะมีมีเดียวของเราใช่ไหมในประเทศไทย
เดี่ยวของเราละ
ที่เป็นแฟนถาม
รอติดตามนะครับ
อ่ารอติดตามอีกแล้วรออีกแล้ว
<laughs> รอติดตามนะครับ
เจ๊แฟนแฟนเขาคาดหวังแหละว่าเราจะต้องมี
ใช
สักครั้งหนึ่งในบันในบ้านเราอะไรเงี้ย
่ ใช่ผม ก็อยากมีผมก็อยากมีครับแต่ว่าเดี๋ยวรอ timing รอจังหวะที่เหมาะสมแล้วเดี๋ยว
อืม
เตรียมตัวเต็มที่
อืม
เรามีคิดบ้างบ้างหรือยังบ้าง
วาง
หมายถึงว่าวางตัว
แผนวางว่าเอ้ยรูปแบบจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรยัง
ใช่วางเรื่อง
มีใน plan แล้วครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลง
ไง อ่า
detail ขนาดนั้น
อ่าฮะเอาจริงๆกดดันไหมเพราะหลายคนเหมือนแบบรอคอยเนาะแบบไปเดี่ยวที่ต่างประเทศมาแล้วแต่บ้านเรา
อืม ประเทศแล้ว
อืม
ยังแบบเออเหงาเหงา
เออยังไม่มีเลย
ใช่ก็กดดันกดดันมากแต่ว่าผมว่าน่าจะสนุกเพราะว่าเราสามารถ create อะไรก็ได้ที่แบบเราอยากจะทำทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะเป็นตัวตนเรามากที่สุดครับผม
เอาง่ายๆว่าการันตีว่าถ้าจัดบ้านเราคือจัดเต็มแน่นอน
แต่เต็มแน่นอนครับ
นะแฟนคลับไม่ผิดหวัง
แน่นอนครับแน่นอน
อ่า
วันให้แฟนๆเลยไหมลูก
ครับ 3 วันเลยเหรอ
วันเลยไหม
เออเออใช่วันเดียวอาจจะไม่พอ3
<laughs> จะมีคนมาดูไหม
วัน 3 คืน
โอ้โหโอ้
เออ
ครับขอให้เป็นอย่างนั้นฮะ <laughs>
โอเคผลงานซี
เออ
จริงๆก็มีแฟนๆเรียกร้องมาเรื่อยๆใช่ไหมคะวิน
รีส์หน่อย
อะไรนะฮะ
มันมีแฟนๆเรียกร้องมาเรื่อยๆอยากให้มีเร็วๆ
มีแฟนๆเรียกร้องมาเรื่อยๆตั้ง
แฟนมีตใช่ไหมครับใช่ใช่คือเราก็อยากมีเหมือนกันแต่ว่า
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
timing เนี่ยอาจจะต้องรอดูจังหวะที่มันเหมาะสมมากจริงๆนะครับ
หรือมันต้องหมดแบบทัวร์เอเชียทัวร์รอบนี้
ชุดทุกอย่าง
ด้วยใช่ด้วยครับเพื่อแบบเวลาซ้อมของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนใช่ไหมอ๋อ แสดงว่าปีนี้ก็ยังไม่เห็นสิ
เพราะอันนั้นน่าจะหลายประเทศเอออันนั้นน่าจะ
กินระยะเวลายาวนะเออ 10 ประเทศของเธอน่ะ
ใช่ใช่ผมว่าน่าจะไม่ใช่ปีนี้
อ่
อ่า
น่าจะไม่ใช่ปีนี้
า
ปีนี้เหรอครับนั่นน่ะสิครับ <laughs> แต่ว่า
เออ
รับงาน
ก็ยังคิดอยู่ว่าจะไปไหนครับผมเพราะว่าว่างอยู่
อ่า
คือช่วงสงกรานต์นี่เป็นช่วงเบรกใช่ไหมไม่ได้รับงานไว้
ใช่เบรกครับใช่
อ่า ก็ถือโอกาสพักผ่อน
เพราะ ว่าตอนแรกจะรับงานเหมือนกันแต่ว่า พี่ก็บอกว่าทุกคนในทีมคือช่างหน้าช่างผมเขาหยุดกันหมดเลยนะเราไปเราแต่งหน้าเองทำผมเองนะ
อ่า <laughs> แต่งหน้าเองแล้วล่ะ
ก็เป็นในจัดการ
ก็ใช่ก็เลยต้องหยุดด้วยเลยแล้วกัน
อ่า
เออเออ
เรียกว่าเป็นการพักผ่อนเติมชาร์จแบตให้กับตัวเอง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะซีรีส์
อ่ะซีรีส์ล่ะเดี๋ยวก็จะ
รีแบบ
on แล้วใช่ไหม
ใกล้ออกแล้ว
ใช่ซีรีส์ Enigma ครับผมก็กำลังถ่ายทำอยู่
กับใบเฟิร์น
อ่
อ่ะ
ใช่ครับ
า
Enigma ถ่ายทำอยู่ครับกำลังถ่ายทำอยู่แต่ว่าเห็นจะ
จริงเหรออ้าว
on ช่วงกลางกลางปีครับเดี๋ยวต้องรอติดตามอีกทีว่าเป็นช่วงเวลา
เอากลางปีเลยเหรอ กับใบเฟิร์นซีรีส์ไง
เออ ที่เล่นกับใบเฟิร์นใช่ไหม
ที่เล่นกับใบเฟิร์นป่ะลูกซีรีส์
ที่เล่นกับพี่ใบเฟิร์นคืออีกเรื่องหนึ่งครับ
เรื่องหนึ่ง
เอาอีกเรื่องหนึ่ง
จะอยู
เออเออ่
อัน
ปลายปีเลย
เออ อ๋ออันนั้นปลายปี
อ่ะนั่นปลายปีเลยแต่ที่
ใช่ใช่
อ๋อ
เรื่องนี้ที่เขาใช้ปลายกลางปีเล่นกับใคร
อันนี้กลางปี ใช่
น้องพีเหรอ อ๋อน้องพรี
อะไรครับ เสียดายเสียดายเสียดายมากคือตอนแรกที่เรารู้ว่าสี่ตอนเราก็แบบมีโอกาสได้คุยกับผู้กำกับแล้วว่าแบบเฮ้ยพี่อยากได้ให้มันมากกว่านี้หน่อยไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเราก็ลงตัวด้วยบทสรุปว่าแบบเออมันเป็นสี่ตอนที่แบบเนื้อหามันแน่นมากแล้วมันสนุกมากๆแล้วถ้าเกิดว่ามันอาจแบบมีตอนไปมากกว่านี้มันอาจจะไม่ได้เนื้อหาแบบนี้เรื่องราวแบบนี้อะไรเงี้ยครับ อะไรนะฮะ สองตอนละสอง
ตอนละ
สีตอนนะตอนละ2 ชั่วโมง
<laughs> โอ้โห
เออแสดงว่ามันต้องสนุกจริงๆเพราะขนาดว่าเราเป็นคนเล่นเองยังบอกว่า
อยาก
ใช
อยากให้มันเพิ่มต่อนเลยใช่ไหม
ใช่จริงคือสนุกมากจริงๆว่าเราตั้งแต่เราอ่านบทอ่านทรีทเมนต์อ่านทุกอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากดูอยากรู้ตอนต่อไปแล้วว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ่าเออ spoil อะไรได้บ้าง
spoil ไม่ได้เลย
อ่า <laughs> spoil
จริง
<laughs>
ก็คือรู้หมดเลย
ใช่ spoil ไม่ได้เลย
เออ
ครับ ครับ อะไรนะ
อีกรอบ
ใช่เจอน้องมีมอีกรอบก็เรียกว่า
ตอนนี้หมดแล้วนะ
เล่นเคยเล่นกันมาแล้วแล้วแบบรู้ใจกันอยู่แล้วว่าแบบจะเล่นยังไงอะไรกันก็ get along ได้ดีมากๆครับร่วมทำงานได้ดีมาก
ปิดจบแล้วนะอ่ะโอเคค่ะทุกคนแค่นี้ค่ะพี่
ๆขอบคุณนะครับ
insert นิดนึง